ถ้าใครอยากจะทำวีเนียร์เหมือนไข่มุกนะคะ ก็มาปรึกษาได้ที่ SmileBox Clinic เลยค่ะ ไม่ว่าจะวีเนียร์หรือว่าดัดฟันทุกปัญหาของฟันเนี่ย SmileBox Clinic จัดการให้ค่ะ สวัสดีค่ะ ไข่มุกรุ่งรัตน์นะคะ ระหว่างที่ไข่มุกทำงานในวงการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศิลปินนักแสดงเนี่ยต้องบอกเลยว่ารอยยิ้มเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ นอกจากจะเพิ่มเสน่ห์แล้วก็ยังเพิ่มความมั่นใจด้วยนะคะ ด้วยความที่สีฟันของไข่มุกมันอาจจะแบบไม่ค่อยเพิ่มความมั่นใจให้ตัวไข่มุกเท่าไหร่ เพื่อนก็เลยแนะนำให้มาทำวีเนียร์ที่ SmileBox Clinic ค่ะประทับใจตั้งแต่เข้ามาวันแรกนะคะ มาปรึกษาพี่หมอนะคะ พี่หมอก็จะมีการพูดถึงปัญหาของฟันเราแล้วก็วิธีการแก้ต่างๆ และพี่หมอก็จะช่วยออกแบบรอยยิ้มด้วย ซึ่งการออกแบบรอยยิ้มเนี่ยเราได้เห็นรอยยิ้มก่อนที่จะใส่เข้าไปจริงๆค่ะ ซึ่งเราเลือกทำเป็นเซรามิกวีเนียร์ค่ะ พี่หมอก็ใส่วีเนียร์ชั่วคราวให้ค่ะ ซึ่งแค่เป็นชั่วคราวอ่ะหนูก็ชอบมากแล้ว แล้วก็รู้สึกยิ้มมั่นใจแล้ว คืออยากใส่เข้าไปเลยอยากเห็นอันจริงเลย แล้วมันตื่นเต้นมากๆ พอมาถึงวันที่เราจะต้องใส่ตัววีเนียร์ของจริงเนี่ยที่เป็นเซรามิกวีเนียร์เนี่ยทุกคนอาจจะเห็นรีวิวต่างๆจากโซเชียลนะคะว่าเราจะกรอเนื้อฟันเยอะมาก ซึ่งพอหนูทำจริงๆอ่ะมันไม่ได้เยอะขนาดน่ากลัวขนาดอย่างที่ทุกคนเคยเห็นค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บเลยที่สำคัญมันไม่เจ็บเลยพี่หมอมือเบามากแล้วออกมาสวยเลย มันไม่ใช่แค่แววสวยแล้วอันนี้สวยจริง นอกจากรอยยิ้มใหม่ของไข่มุกเนี่ยจะถือว่าเป็นรางวัลของชีวิตของไข่มุกแล้วเนี่ยไข่มุกยังนำรอยยิ้มสวยๆส่งมอบความสุขให้แฟนคลับทั้งหน้าจอทีวีหรือว่าแฟนคลับที่มาเจอกันตามงาน ไม่ว่าจะแฟนละครแฟนเพลงนะคะ มันก็เพิ่มความมั่นใจแล้วก็สามารถส่งความสุขให้ทุกคนด้วยรอยยิ้มค่ะ